ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็ได้กลับมาพบกันอีกวาระหนึ่ง ตรงกับวันที่ 19 เวลาประมาณ 13 นาฬิกา ขณะนี้ฝนก็ตกลงมา เริ่มซาเม็ดแล้วนะทางด้านภูเขาที่มองเห็นอยู่นั้นก็จะมีหมอก เริ่มหนา จนมองไม่เกือบไม่เห็นภูเขา พอเห็นฝนตกก็ทำให้นึกถึงพุทธพจน์ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้บทหนึ่ง ความว่าเรือนที่มุงไม่ดีฝนย่อมรั่วรดได้ฉันใด จิตที่อบรมไม่ดีกิเลสมีราคะเป็นต้นย่อมรั่วรดได้ฉันนั้น อันนี้เป็นคำอุปมาอุปไมยที่ยอดเยี่ยมมาก ก็คือบ้านเรือนของเราเนี่ยถ้ามุงหลังคาไม่ดี เวลาฝนตกลงมาก็ทำให้รั่วได้ ท่านเปรียบเหมือนกับจิตของคนเราทุกคน ถ้าไม่ได้อบรมให้ดีเนี่ยก็สามารถจะถูกกิเลสต่างๆไม่ว่าจะเป็นราคะโทสะหรือโมหะตัวใดตัวหนึ่ง โดยเฉพาะราคะเนี่ยสามารถจะรั่วรดหรือครอบงำจิตใจของคนคนนั้นได้ ดังเราท่านทั้งหลายจะเห็นกันแทบทุกวันตามสื่อต่างๆมีข่าวทะเลาะกันบ้างทำร้ายกันบ้าง ฆ่ากันบ้าง เพราะสาเหตุของการหึงหวงชิงรักหักสวาท ซึ่งก็เกิดขึ้นทุกวัน นั่นเพราะคนเหล่านั้นไม่ได้อบรมจิต หรืออาจจะอบรมจิตมาบ้างแต่ว่ายังไม่ดีพอ ก็เลยไม่สามารถจะต้านกับกระแสกิเลสเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้ชีวิตเราเสียหาย หรือว่าเราไม่อยากให้ชีวิตเราต้องพังทลายเนี่ย เราก็ต้องพยายามอบรมจิตของเราให้ดี เพราะหลายคู่ที่ชีวิตคู่ต้องพังเนี่ยก็เพราะการปันใจ เผลอใจไปให้คนอื่น มีคู่อยู่แล้วแต่ก็ยังไปแอบชอบคนอื่นไปมีอะไรกับคนอื่น จนถึงขนาดต้องหย่าร้างกันก็มีเลิกลากันไปดังที่เราท่านทั้งหลายก็ทราบกันอยู่ ก็หลายคู่ทีเดียวโดยเฉพาะคนดังๆเนี่ย พวกดาราก็ดี คนดังในสังคมก็ดีเนี่ยก็จะเป็นข่าวกันเวลาเลิกลากันหรือเวลาจะมีแฟนก็มีข่าว แต่เวลาที่มีปัญหา ไปปันใจให้คนอื่นก็เกิดเลิกลากันไป ซึ่งขณะนี้ก็มีอยู่หลายคู่ทีเดียว อันนี้ให้ท่านทั้งหลายดูเป็นตัวอย่างดูเป็นอุทาหรณ์ ดูแล้วให้คู่เหล่านั้นเป็นครูของเรา แล้วก็พยายามประคับประคองคู่ของเราให้ดีนะให้เกียรติกันซื่อสัตย์ต่อกัน โดยเฉพาะจิตของเราเนี่ยต่อให้เราไปเจอคนที่สวยกว่าหล่อกว่า เราก็จะต้องไม่ปันใจไปให้คนอื่น เพราะถ้าเรามีคู่อยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้องซื่อสัตย์ต่อคู่ของเรา มั่นคงต่อคู่ของเรา อะไรหนักนิดเบาหน่อยก็ ให้อภัยกัน ปรับความเข้าใจกันนะอย่าไปเก็บไว้ ถ้าเก็บไว้มากๆแล้วมันจะระเบิด พอระเบิดแล้วบางทีมันรุนแรง มีอะไรไม่ถูกใจ ไม่ค่อยพอใจ ไม่ชอบใจก็นั่งคุยกันด้วยเหตุด้วยผล แล้วก็พร้อมที่จะอภัยให้กัน เรื่องจิตหรือการฝึกจิตนั้นสำคัญมากท่านทั้งหลาย ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ คนจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่จิตนี่แหละ ถ้าจิตคิดดีก็นำไปสู่ถ้าจิตใจดีก็นำไปสู่การคิดแต่เรื่องดีๆ พูดแต่คำพูดที่ดีๆ แล้วก็ทำแต่สิ่งที่ดีๆตามมา แต่ถ้าใครเป็นคนที่จิตใจไม่ดีเนี่ยก็จะคิดแต่เรื่องที่ไม่ดี พูดแต่คำพูดที่ไม่ดี แล้วก็ทำแต่สิ่งที่ไม่ดีตามมา ขณะนี้บริเวณภูเขานั้นหมอกปกคลุมจนแทบจะมองไม่เห็นนะ มองด้วยตาเปล่าก็เห็นลางๆ ตอนนี้หมอกค่อนข้างหนาแน่นมาก นะ ขณะที่ฝนยังพรำๆอยู่ ภูเขาที่ทอดยาวนี่ก็ประมาณ 30 กิโลได้นะ ยาวเป็นแนวไป เช้าๆก็จะมีหมอกมาบ่อย โดยเฉพาะวันที่ฝนตก วันนี้เนี่ยไม่ใช่ช่วงเช้าเป็นช่วงบ่าย แต่มีฝนตกมาก็มีหมอกมาค่อนข้างหนาแน่น เพราะนั้นกลับมาพูดถึงเรื่องจิตท่านทั้งหลาย ต้องพยายามฝึกจิตของเราให้ดี แล้วก็พยายามควบคุมจิตของเราให้ได้ อย่าปล่อยให้จิตของเราถูกกิเลสต่างๆครอบงำได้ ไม่ว่าจะเป็นโลภะความอยากได้ โทสะความคิดประทุษร้าย แล้วก็โมหะความลุ่มหลง จะเป็นกิเลสตัวใดก็ตามท่านทั้งหลาย อย่าปล่อยให้ครอบงำจิตของเราได้ หลายคนก็ไม่ได้อยากให้กิเลสเหล่านี้ครอบงำ แต่ว่าจิตใจไม่แข็งพอ การที่จิตใจไม่แข็งพอเนี่ย เพราะเราฝึกตามใจตัวเองนั่นเอง ใครที่ถูกตามใจบ่อยๆ หรือตามใจตนเองบ่อยๆเนี่ย จะทำให้กลายเป็นคนที่จิตใจอ่อนแอ ไม่เข้มแข็ง ไม่สามารถจะต้านทานกับอะไรได้ แต่จิตที่ถูกปฏิเสธบ่อยๆ ถูกฝืนบ่อยๆเนี่ย จะกลายเป็นจิตที่มีความเข้มแข็งไปโดยปริยาย แต่ถ้าท่านทั้งหลายอยากให้จิตใจของตนมีความเข้มแข็งเนี่ย หมั่นเจริญสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานมากๆ ก็จะทำให้จิตใจนั้นมีความเข้มแข็ง มีกำลัง สามารถที่จะต้านทานกิเลสเหล่านี้ได้ เมื่อกิเลสเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้านทานได้ ไม่ตกเป็นทาสของกิเลส ไม่ตกอยู่ในอำนาจของกิเลส เมื่อเราไม่ถูกกิเลสครอบงำเนี่ย เราก็จะได้ไม่ทำผิดไม่พูดผิดกัน เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านทั้งหลายพยายามฝึกจิตของตนเองทุกวันนะ เมื่อเราฝึกจิตบ่อยๆ ก็จะทำให้จิตนั้นมีความเข้มแข็ง แข็งแกร่งมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อใครมีจิตที่เข้มแข็งหรือแข็งแกร่งเมื่อถูกกระทบจะไม่แกว่ง ถ้าเราถูกกระทบจากโลกธรรมทั้ง8แล้วจิตเรายังแกว่งยังโอนไปเอ็นมาแสดงอาการสูงสูงต่ำต่ำ แสดงอาการกระเพื่อมอยู่ นั่นก็แสดงว่าจิตของเรายังไม่แข็งพอ พร้อมที่จะถูกกิเลสครอบงำย่ำยีได้ดังนั้นเราจึงต้องฝึกจิตบ่อยๆในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ดังนั้นเมื่อท่านทั้งหลายต่างก็ปรารถนาสุขจึงควรฝึกจิตพัฒนาจิตของเราให้ดี เราก็ยังได้ตรัสไว้อีกว่า ในบรรดาหมู่มนุษย์ทั้งหลาย คนที่ได้รับการฝึกหัดพัฒนาแล้วเนี่ยจัดว่าเป็นผู้ประเสริฐสุด ถ้าเราได้ฝึกจิตพัฒนาจิตอยู่เสมอๆกิเลสตัวไหนก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่ถ้าเราตามใจตนเองปล่อยปละละเลยไม่ฝึกจิตไม่พัฒนาจิต ก็จะถูกกิเลสครอบงำได้ง่ายๆและสุดท้ายเราก็จะต้องเสียคน ต้องทำตามที่กิเลสต้องการ ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส เพราะนั้นขอทุกท่านได้ตั้งใจฝึกจิตพัฒนาจิต ซึ่งวิธีฝึกจิตก็ไม่ได้ยากนะใช้แนววิปัสสนากรรมฐานก็ได้ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ให้เรามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเวลาจะยืนเดินนั่งนอนก็รู้ตัวอยู่ว่ากำลังทำสิ่งเหล่านั้น เมื่อเราฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆแล้วเนี่ยจะทำให้สติของเราเพิ่มพูนขึ้น ใครที่มีสติเพิ่มพูนมากพอดีพอสติก็จะเป็นเกราะคอยคุ้มครองป้องกันคนคนนั้นไม่ให้พูดผิดไม่ให้ทำผิด และคนที่มีสติมากพอดีพอเนี่ยจะไม่พูดสิ่งที่ไม่ควรพูดไม่ทำสิ่งที่ไม่ควรทำ ดังนั้นขอทุกท่านได้หมั่นเจริญสติบ่อยๆด้วยการยืนเดินนั่งนอนอย่างมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม ถ้าใครสามารถทำให้มีสติคอยกำกับได้ทุกการกระทำและทุกคำที่พูดก็จะดีมาก เพราะเมื่อเราทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยสติของเราเพิ่มพูนขึ้นดีขึ้น สติของเราก็เจริญขึ้นโดยลำดับ และสตินั้นก็จะเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันเราไม่ให้เราเผลอไม่ให้เราพลาด เมื่อเราไม่เผลอไม่พลาดเราก็ไม่ผิด หลายคนที่ทำผิดพอพลั้งเผลอสติ พอรู้สึกตัวบางทีก็พูดไปแล้วทำไปแล้วนะก็แก้ไขอะไรได้ยาก ดังนั้นก็ฝากท่านทั้งหลายไว้ให้มันเจริญสติเสมอๆเพื่อที่จะได้ให้สติของเราเจริญสตินั้นจะได้เป็นเกราะ คอยคุ้มครองป้องกันเราได้เราจะได้ไม่พูดผิดแล้วก็ไม่ทำผิด เพื่อความสุขความเจริญที่จะได้เกิดกับชีวิตของเราท่านทั้งหลายสืบต่อไป